ถ้าพูดถึงเศรษฐีดังๆในสหรัฐเนี่ยนะคะ เชื่อว่าทุกคนน่าจะนึกถึงชื่อของคุณอีลอน มัสก์ วอร์เรน บัฟเฟตต์ หรือไมเคิล บิลเกตส์ใช่ไหมคะ แต่เชื่อไหมว่าจริงๆแล้วยังมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งค่ะ ที่เธอเนี่ยเริ่มต้นทุกอย่างในชีวิตมาจากศูนย์เลย แล้วก็ค่อยๆสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ จนกลายมาเป็นเศรษฐีนีแสนล้าน เจ้าของบริษัทขายอุปกรณ์ก่อสร้างที่ใหญ่สุดในสหรัฐได้ ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าคุณไดแอน เฮนดริกส์ แต่ที่น่าสนใจไปกว่านั้นค่ะ คือเส้นทางกว่าที่เธอจะมาอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จแบบนี้เนี่ย บอกเลยว่าเธอต้องฝ่าฟันมรสุมในชีวิตมากมายหนักหน่วงมากตั้งแต่อายุแค่ สิบเจ็ด ปี ทั้งท้องในวัยเรียน ถูกบีบให้ออกจากการเรียนกลางคัน แล้วก็ยังต้องทนทำงานที่ตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีความสุขหรือไม่ได้ชอบเลยด้วย แล้วเส้นทางของเธอคนนี้เนี่ยจะเข้มข้นน่าติดตามขนาดไหน เดี๋ยวเรามาคุยกันในลงทุนเกิร์ลทอล์คค่ะ คุณไดแอน เฮนดริกส์เนี่ยนะคะ เธอเกิดมาในครอบครัวที่ทำฟาร์มค่ะ อยู่ในแถบชนบทของสหรัฐ ซึ่งความคิดของครอบครัวเธอเนี่ยก็เหมือนกันกับสังคมในยุคเมื่อ เจ็ดสิบ กว่าปีที่แล้วเลยค่ะ ที่มองว่าผู้หญิงเนี่ยนะ พอโตไปก็แค่อยู่บ้านทำงานบ้านเลี้ยงลูกก็พอแล้ว พอได้ยินแบบนี้เนี่ยใครหลายคนที่อยู่ในยุคนี้เนาะก็น่าจะรู้สึกอึดอัดแทนคุณไดแอนเลยใช่ไหมคะ แต่บอกเลยว่าเดี๋ยวเรื่องราวต่อจากนี้เนี่ยมันจะยิ่งอึดอัดแล้วก็แย่ลงไปอีกค่ะ เมื่อคุณไดแอนเนี่ยเธอตั้งท้องกับแฟนคนแรกเป็นรักครั้งแรกของเธอเลยตอนอายุแค่ สิบเจ็ด ปี ซึ่งลองนึกภาพดูสิคะว่าเด็กผู้หญิงคนนึงเนี่ยลำพังแค่ตั้งท้องแล้วต้องอุ้มท้องไปเรียนด้วยมันก็ลำบากแล้ว แต่เธอยังต้องมานั่งทนกับสายตาของสังคมหรือคนรอบข้างที่มองมาอีก ท้ายที่สุดเนี่ยตัวเธอเองก็เลยกดดันจนทนไม่ไหวค่ะ ต้องลาออกกลางคันเพื่อที่จะมาแต่งงานเลี้ยงลูกแล้วก็หันมาเรียนเองที่บ้านแทน ซึ่งพอหลังจากที่เธอเนี่ยคลอดลูกแล้วนะคะ เธอกับสามีเนี่ยก็มองว่าเออหลังจากนี้เนี่ยค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันก็น่าจะเพิ่มขึ้นต้องใช้เงินเยอะขึ้น พวกเขาก็เลยตัดสินใจเข้าเมืองเพื่อมาหางานทำ ซึ่งส่วนตัวของคุณไดแอนเองเนี่ยเธอก็ได้ลองทำงานหลากหลายงานเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสาวโรงงานหรือแม้แต่เป็นสาวเสิร์ฟใน Playboy Club แต่เปลี่ยนไปกี่งานกี่งานคุณไดแอนเธอก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีงานไหนที่ทำแล้วรู้สึกมีความสุขจริงๆเลยแถมในตอนนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณไดแอนกับสามีก็เริ่มระหองระแหงกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเราเนี่ยเรื่องงานเองก็ยังไม่ค่อยเข้าที่เข้าทาง พอมีปัญหาแบบนี้เนี่ยก็คงไม่ค่อยกล้ามีปากมีเสียงหรือว่าตัดสินใจอะไรในเรื่องชีวิตคู่ใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณไดแอนเธอไม่ได้คิดอย่างนั้นค่ะ โดยเธอเนี่ยมองว่าในเมื่อใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมากว่า ห้า ปีแล้วลองปรับจูนอะไรกันก็แล้ว ถ้าท้ายที่สุดเนี่ยมันยังไปต่อด้วยกันไม่ได้จริงๆ มันก็คงถึงเวลาแล้วที่เธอเนี่ยต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้ ในที่สุดเนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจหย่ากับสามีค่ะ ส่วนเรื่องงานเนี่ยพอเธอลองหาไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เธอก็ได้มาเจอกับงานหนึ่งซึ่งเธอเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยงานนี้แหละเธอรู้สึกสนใจแล้วก็อยากจะลองทำดู ซึ่งนั่นก็คือการขายอสังหาริมทรัพย์ พอรู้ตัวแบบนี้เนี่ยเธอก็เลยตั้งใจอ่านหนังสือสอบมากๆค่ะ จนคว้าใบอนุญาตในการเป็นนายหน้ามาได้ และพอก้าวเข้าสู่วงการอสังหาริมทรัพย์แล้วเนี่ยมันก็เลยเหมือนเป็นจุดเริ่มต้นที่พาเธอไปเจอกับความรักครั้งใหม่ค่ะ กับชายที่ชื่อว่าคุณเคน โดยเขาเนี่ยก็มี background ชีวิตไม่ต่างจากคุณไดแอนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นออกจากโรงเรียนเพื่อมาทำงานหาเลี้ยงตัวเองตั้งแต่อายุ สิบเจ็ด ทั้งเป็นพนักงานขายหนังสืออุปกรณ์ก่อสร้าง แล้วก็ยังมาช่วยพ่อของเขารับจ้างมุงหลังคา และด้วยความที่เป็นคนมุ่งมั่นสร้างตัวไม่ต่างจากคุณไดแอนเนี่ยแหละค่ะ เขาก็เลยค่อยๆเก็บหอมรอมริบจนในที่สุดก็มีบริษัทรับจ้างมุงหลังคาเป็นของตัวเอง และพอมารู้จักกับคุณไดแอนเนี่ย พวกเขาทั้งสองก็เลยมาช่วยดูแลกิจการนี้ด้วยกันซึ่งอย่างที่เราบอกไปค่ะว่าคุณเคนเนี่ยเขาคลุกคลีอยู่ในวงการการก่อสร้างเนี้ยมาตั้งแต่อายุยังน้อยเลยเนาะ แต่ก็มีอยู่เรื่องนึงค่ะที่คุณเคนเนี่ยเขาจำฝังใจมาตลอดเลย นั่นก็คือเวลาที่เขาหรือว่าคนงานก่อสร้างคนอื่นๆเนี่ยเข้าไปซื้อของในร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้าง ก็มักจะโดนร้านพวกนี้แหละดูถูกอยู่เสมอซึ่งพอเล่าเรื่องนี้ให้คุณไดแอนฟังค่ะ พวกเขาก็รู้สึกว่าน่าจะเปิดบริษัทขายอุปกรณ์ก่อสร้างของตัวเองขึ้นมาซะเลยเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ โดยทั้งคู่เนี่ยใช้เวลานานกว่า สอง ปีในการวางแผนธุรกิจทั้งหมดอย่างละเอียด แถมยังทุ่มสุดตัวด้วยการเอาทรัพย์สินทั้งหมดที่มีเลยค่ะไปจำนำจนได้เงินมา สามสิบ ล้านบาท เพื่อที่จะมาเปิดบริษัทขายอุปกรณ์ก่อสร้างชื่อว่า เอ บี ซี Supply ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซึ่งจากแผนธุรกิจที่พวกเขาเนี่ยช่วยกันคิดมาอย่างดี รวมไปถึงความแตกต่างที่ว่าร้านของพวกเขาเนี่ยจะให้เกียรติคนงานก่อสร้างที่เข้ามาซื้อของในร้านมากๆ นี่ก็เลยทำให้ร้านของพวกเขาเนี่ยเริ่มเป็นที่นิยมแล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็ว แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นค่ะ เมื่อทางธนาคารเนี่ยติดต่อมาว่าจะไม่ให้เงินทุนกับพวกเขาอีกต่อไป โดยให้เหตุผลว่าธุรกิจของพวกเขาเนี่ยมันไม่น่าจะยั่งยืน แถมไม่น่าจะไปสู้กับพวกเจ้าใหญ่ๆได้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นเราฟังเนี่ยเราก็คงจะรู้สึกท้อหรือว่ามืดแปดด้านใช่ไหมคะ ในเมื่อมันไม่มีเงินทุนให้ไปต่อแล้ว แต่ว่าคุณไดแอนกับสามีเนี่ยก็เรียกว่าใจสู้มากๆค่ะ ยิ่งมีคนมาดูถูกแบบนี้ พวกเขายิ่งต้องรู้สึกว่าต้องพยายามให้หนักกว่าเดิมให้ประสบความสำเร็จให้ได้ เพื่อที่จะเป็นเหมือนข้อพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าบริษัทของพวกเขาเนี่ยแหละสามารถทำได้จริงๆ และเวลาแค่ สี่ ปีเท่านั้นค่ะ ธุรกิจของพวกเขาเนี่ยก็สามารถขยายได้มากถึง สี่สิบเจ็ด สาขา และหลังจากนั้นเนี่ยก็เติบโตเรื่อยมาจนมีกว่า สามร้อย สาขา พร้อมกับทำรายได้ทะลุแสนล้านได้สำเร็จในปี สองพันหก ด้วยหนึ่งในเคล็ดลับความสำเร็จของพวกเขานะคะ นั่นก็คือเวลาที่มีร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างร้านไหนเนี่ยปิดตัวลง พวกเขาเนี่ยก็จะรีบไปดูเลยค่ะว่าทำเลที่ตั้งเนี่ยมันเหมาะไหม ถ้าเห็นว่ามันน่าจะ work เนี่ยเขาก็จะรีบเซ้งร้านต่อทันทีเลย พอฟังแบบนี้แล้วก็ดูเหมือนเรื่องราวทั้งหมดมันจะจบลงแบบ happy ending ใช่ไหมคะ แต่ว่าเรื่องร้ายๆมันก็ยังไม่หมดไปค่ะ เมื่อสามีของคุณไดแอนเนี่ยได้จากไป เหลือทิ้งไว้แค่บริษัทแสนล้านที่เธอเนี่ยดูแลเองเพียงลำพัง ซึ่งพอข่าวนี้มันแพร่ออกไปเนี่ยก็มีหลายบริษัทเลยค่ะที่แห่กันมาขอซื้อบริษัทต่อจากคุณไดแอน เพราะมองว่าพอไม่มีสามีแล้วตัวเธอเนี่ยก็คงบริหารต่อเองคนเดียวไม่ไหว บวกกับในตอนนั้นเนี่ยมันมีวิกฤตซับไพรม์เกิดขึ้นค่ะ บริษัทของเธอเนี่ยการเงินก็เลยเริ่มสั่นคลอน แต่แทนที่เธอเนี่ยจะถอดใจแล้วก็ยอมขายบริษัททิ้งไปง่ายๆ เธอกลับมองว่าถ้าบริษัทของเธอเนี่ยมีปัญหาบริษัทของคนอื่นเนี่ยมันก็คงไม่ต่างกัน เธอเลยใช้จังหวะตรงนี้เนี่ยแหละค่ะในการเข้าซื้อกิจการของคนอื่นเพื่อมาเสริมความแข็งแกร่งให้บริษัทของตัวเอง จนเกิดการควบรวมบริษัทครั้งใหญ่ขึ้นถึงสองครั้งด้วยกัน โดยตลอดเวลา สิบ กว่าปีที่เธอเนี่ยบริหารบริษัทเองโดยไร้เงาสามีเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเครื่องพิสูจน์ได้เห็นแล้วนะคะว่าตัวของคุณไดแอนเองก็มีความสามารถในการบริหารแล้วก็พาบริษัทเนี่ยให้เติบโตไปได้ไม่แพ้กัน โดยในปีที่ผ่านมาค่ะบริษัท เอ บี ซี Supply เนี่ยก็สามารถขยายสาขาได้มากกว่า แปดร้อย สาขา แถมยังทำรายได้ทะลุ สี่แสนล้านบาท จนในวันนี้ค่ะ ธุรกิจที่เธอสร้างขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเนี่ย มันก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งในบริษัทขายอุปกรณ์ก่อสร้างที่ใหญ่สุดในสหรัฐ ส่วนตัวเธอเองเนี่ยก็มีมูลค่าทรัพย์สินอยู่เกือบ ห้าแสนล้านบาท และได้ขึ้นแท่นว่าเป็นผู้หญิงที่สร้างฐานะมาด้วยตัวเองที่รวยสุดในสหรัฐอเมริกา ฝากทุกคนกดติดตามลงทุนเกิร์ลไว้ทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
Road to Fire อิสระเร็วเพื่อทำสิ่งที่ชอบ งานฟอรัมที่เหล่า Fire ตัวจริงจะมาเปิดเผยเส้นทางชีวิตและ mindset ของตัวเอง ว่าพวกเขาบริหารเงินและจิตใจของตัวเองอย่างไร ให้สามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้อย่างมีความสุข ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้ที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย พิเศษงานฟอรัมครั้งนี้ฟรีทุกที่นั่ง สามารถติดตามรายละเอียดการจองบัตรได้ที่หน้าเพจลงทุนแมน